สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรีวิวปากกาหมึกซึมกันนะครับ ก็ผมหายไปนานเลยนะครับ กับเรื่องปากกา นะครับมา เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวปากกาหมึกซึม เป็นปากกาหมึกซึม Pilot รุ่น 7000 นะครับ หน้าตากล่องเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่มีการสกรีน ชื่อยี่ห้ออะไรมาบนฝากล่องนะครับ เนื่องด้วย ไอ้เจ้าปากกาหมึกซึมตัวนี้นะครับ เป็นปากกาหมึกซึมวินเทจซึ่งมันมีอายุ หลายสิบปีแล้วแหละ ผมหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตไม่เจอนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ เมื่อเปิดกล่องมาเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์มาให้เรานะครับ มี เป็น หลอดหมึกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีหลังนะครับ แล้วก็ มีเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ซึ่งกระดาษ เหลืองแล้วนะครับ ตัวนี้ผมได้มาเป็นวินเทจนะครับ ยังไม่เคยใช้งานเลยนะครับ ยังไม่เคยใช้งานนะย้ำเลยว่ายังไม่เคยใช้งาน นะครับ ก็ให้เป็นคู่มือมานะครับ เป็นคู่มือภาษาญี่ปุ่น ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่ากระดาษตัวนี้มันค่อนข้างเหลืองแล้วนะครับ ในคู่มือเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น converter นะครับ เป็นหลอดสูบหมึกรุ่น Con 70นะครับ ที่เป็นแบบสปริง load สปริงปั๊มนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบ อันนี้คือเป็นหลอดหมึกปกตินะครับ อันนี้เป็น converter แบบเป็นถุงแซกนะครับ เป็นถุงซิลิโคน แล้วก็เป็นแบบ piston converter นะครับ เป็นแบบ หมุนๆนะครับ ในนี้เขาจะบอกว่าเป็น rotation type converter นะครับ เป็นแบบเหมือนหมุนอย่างนี้นะครับ คู่มือมีประมาณนี้ แล้วก็ในกล่องเนี่ยก็จะ อันนี้คู่มือนะ ออกไปก่อน ในกล่องก็จะบรรจุตัวปากกามานะครับ ซึ่งตอนแรกเลยเนี่ย อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าตอนแรกที่ผมบอกว่ามันยังไม่เคยใช้คือตอนของมันมาถึงอะ่ะ มันยังไม่เคยแกะใช้เลยก็คือเป็นแบบ ของมือหนึ่งเก่าเก็บนะครับ ก็จะมีโลโก้ Pilot อยู่ นะครับ เป็นสะท้อนแสงสีทองนะครับ ด้านใต้กล่อง ยกไม่ได้นะครับ ตัวแถบนี้ยกขึ้นมาไม่ได้ นะครับ ตัวพวกกำมะหยี่บุกล่องก็ มันเริ่มเป็นขุยนิดหน่อยแล้วนะครับ ก็คือสภาพมันเก่ามาก อาจจะ ผมว่ามี20 ปี up 30 ปี up อะด้ามเนี้ย แล้วมันก็มากับแถบตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ตอนแรกเลยมันจะมากับตัวคลิปหนีบ มันจะเหน็บอยู่ข้างในอย่างนี้นะครับ อยู่ข้างใน มันก็บอกแค่เป็น เลข 7,000 นะครับ อีกด้านก็เป็น Pilot นะครับ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ของ ที่บอกขนาดไซส์ nib นะครับ ว่าเป็นไซส์ F นะครับ F ของญี่ปุ่นก็ประมาณสัก 0.3 มิล นะครับหัวปากกาประมาณนั้นของทางนิบปากกาของญี่ปุ่นเนี่ยไซส์เขาจะเล็กกว่าทางยุโรปนะครับทีนี้เราเยินเยอะมากแล้วเดี๋ยวมาดูตัวปากกากันนะครับ ตัวปากกาเนี่ยตอนเขามาถึงนะครับมัน ยังไม่ได้ทำการบรรจุน้ำหมึกอะไรเลยนะครับนี่ก็เป็น หัวปากกานะครับเป็นนิบตัวนี้ เขาไม่ได้ประทับมาว่าเป็นทองคำกี่เคนะครับแต่ตรงหัวเนี่ย ในกล้องมันไม่โฟกัสแน่ๆเลยนะครับเพราะว่าสีมันเป็นทองเงาเลยอะ โฟกัสไหม คือผมอยากให้เห็นนะครับนี่ เห็นไหม มันก็จะประทับไว้แค่Pilot นะครับแล้วก็นิบขนาด F นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ข้างใต้นะฮะผมไม่รู้มันคือสัญลักษณ์อะไรนะครับ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยพอปากกามาถึงเนี่ยตอนแรกเลยอ่ะเขามี converter มาให้ตัวหนึ่งเป็น converter แบบ ดั้งเดิมนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ ก็คืออย่างในคู่มือที่คู่มือบอกว่า เป็นถุงแซกกันนะครับเป็น converter ดั้งเดิมที่แบบปากกาหมึกซึมยุคเก่าอ่ะ สมัยก่อนเนี่ยจะใช้กันแบบนี้ก็คือเป็นอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นลักษณะหน้าตาคือมันจะเป็นหลอดอย่างนี้นะครับแล้วก็ ตรงเนี้ยที่เห็นเป็นสีดำๆเนี่ยมันคือซิลิโคนนะครับ เหมือนเป็นปั๊มอ่ะพอเราบีบปุ๊บอากาศก็จะโดนไล่ออกไปนะครับ มันจะอยู่กับปากกานะเนี่ย คือตรงเนี้ยมันจะต่อกับตัว section ของปากกา พอเราบีบปุ๊บเนี่ยมันเหมือนการไล่อากาศออกแล้วเราก็จุ่มลงไปในน้ำหมึกขวดน้ำหมึก แล้วพอเราปล่อยมือนะครับ ถุงซิลิโคนเนี่ยมันจะคืนตัว มันก็จะเกิดแรงที่มันจะดูด อากาศนะครับแต่เนื่องจากไอหัวปากกาเราอะมันอยู่ใน ขวดหมึกมันก็จะดูดน้ำหมึกกลับขึ้นมาในปากกานะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย ผมไม่อยากใช้มันนะครับเพราะว่ามันเก่ามากแล้วเดี๋ยวใช้ไปแล้วเกิดไอซิลิโคนตรงนี้มันเกิด รั่วแตกขึ้นมานะครับมันก็จะหมึกหกเลอะเทอะ ผมก็เลยซื้ออันนี้ซื้อแยกนะครับเป็น converter ของ Pilot โดยตรงนะครับรุ่น Con C0 Con C0 ก็จะเป็นแบบ Piston Converter ซึ่ง ผมก็ได้ทำการ ใส่เข้าไปแล้ว นะครับแล้วก็สูบน้ำหมึกแล้วนะครับก็คือ อยากจะใช้งานมันเลยนะครับแล้วไอตัว Piston Converter ของ Pilot เนี่ยข้างในอ่ะมันจะมีไอ เม็ดกลมๆนะครับเป็นสแตนเลสนะไอเนี้ยกลมๆอย่างเงี้ยอยู่3เม็ด นะครับ เห็นไหมเนี่ย มันจะมีไอ้กลมๆในอยู่3อันนะครับ อีกเม็ดหนึ่งไปไหนนะเนี่ย มี3เม็ดนะครับ เห็นไหม ซึ่งไอ้กลมๆ3เม็ดตรงนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่คอยทำให้ เมื่อเวลาเราเอาปากกาลงมาเขียนเนี่ย ถ้าเป็น converter ที่ไม่มีตัวเม็ดกลมๆหรือเป็นพวกสปริงอยู่ข้างในนะครับพอเวลาเรากดคว่ำปากกาลงมาเนี่ยน้ำหมึกอ่ะบางทีมันไม่ไหลมันจะนองอยู่ข้างบนนะครับแต่พอมีไอ้เม็ดกลมๆ3เม็ดเนี่ย พอเวลาเราพลิกปากกาเนี่ย นะครับมันก็จะทำให้น้ำหมึกเนี่ย ไหลลงมานะครับซึ่งอาจจะลงมาไม่หมดนะครับ แต่มันก็ช่วยได้เยอะในอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม เดี๋ยวก่อนจะไปทดลองเขียนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูอีกตัวหนึ่งก่อนก็คือเป็น ตัวหลอดหมึกนะครับแต่ตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไม่แกะเพราะว่ามีตัวอย่างอยู่นะครับคือเป็น หมึกหลอดอย่างเงี้ยนะครับสามารถหาซื้อได้ของ Pilot นะครับ ซึ่งหมึกตัวนี้เนี่ยมันก็จะ มาประมาณนี้อันนี้คือหมดแล้วนะครับเป็นปอก มันก็จะเป็น พลาสติก นะครับที่มีความยืดหยุ่นสูงมากเลยแล้วด้านในก็จะบรรจุน้ำหมึกไว้นะครับแล้วมันก็จะถูกปิดด้วยไอ้แผ่นพลาสติก ฟ้าๆตรงนี้นะครับพอเวลาเราเสียบเข้าไปปุ๊บ ไอ้แกนของปากกามันจะไปดันในแผ่นพลาสติกตรงนี้ให้เปิดออก พอเปิดเสร็จน้ำหมึกตรงนี้ก็จะไหลได้ซึ่งไอ้หลอดตัวนี้เนี่ย มันสามารถ refill ได้นะครับอย่างเช่นว่ากล่องหนึ่งเนี่ย มันบรรจุ12หลอดใช่ไหมครับพอเราใช้หมดปุ๊บเนี่ย ไอ้หลอดตัวนี้เปล่าๆเนี่ยเราเอามาล้างก็ได้นะครับแล้วก็ บรรจุหมึกใช้ใหม่นะครับเป็นการประหยัด มาทีนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวปากกากันนะครับคลิปนี้มันอาจจะเยินเยอะนิดนึงนะครับก่อนจะเข้าเรื่องปากกาเพราะว่าผมต้องการนำเสนอตัวนี้เนี่ยมันเป็นปากกาวินเทจที่ อายุมันผมว่า30ปีอัพอะ วัสดุนะครับมันทำจากโลหะทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เคลือบ ซึ่งเคลือบเนี่ยชั้นสีเคลือบเป็นชั้นสีที่ดีมากนะครับอายุมันผ่านมาแบบหลายสิบปีแล้วแต่ว่า ตัวชั้นที่เคลือบเนี่ยยังไม่มีรอยถลอกหรือรอยหลุดลอกอะไรเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังปอกปากกาเนี่ยฝาปากกามันก็จะประทับไว้ว่า ตรงนี้นะครับ Pilot Japan ส่วนที่เหลือก็เป็นรูปทรงสวยงามนะครับสีดำเงา แล้วก็มีแถบทองนะครับซึ่งแถบทองตรงนี้เนี่ย มันมีลวดลายด้วยนะ คือถ้าเป็นแบบพวกทองคำรูปพรรณเขาก็จะเรียกว่าลายอะไรละผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ยเห็นไหมตรงที่ผมกำลังให้ดูอยู่อ่ะมันมีการเสาะลวดลายด้วยนะครับ มาทีนี้เดี๋ยวมาลองเขียนให้ดูกันดีกว่า คืออันนี้เป็น nib size F นะครับก็คืออันนี้คือการเขียนครั้งแรกนะที่ผมรีวิวนะคือผมเติมน้ำหมึกเสร็จผมยังไม่เขียนนะผมเอามาเปิดเขียนในคลิปนี้เลยนะครับคือ อันนี้คือความรู้สึกแรกตัวเนี้ย ความรู้สึกแรกสัมผัสแรกที่ผมได้เขียนมันนะครับ มันเป็นอารมณ์ที่แบบ ผมต้องใช้คำว่ามันว้าวอะนะฮะคือปากกาอายุประมาณ30ปีอัพไม่เคยเขียนมาก่อนแล้ว ผมนำมันมาเขียนในคลิปนี้เป็นครั้งแรกเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนระบบมันใหม่หมดเลยเดิมมันเป็น converter แบบดั้งเดิมเป็นถุงแสกผมก็ไปหารุ่นใหม่นะครับที่เป็น converter Con 40มาใส่มันนะครับ ส่วนน้ำหมึกเนี่ยผมไม่ได้ใช้ของ Pilot นะครับผมใช้หมึกของ Pelikan นะครับ โดยส่วนตัวผมชอบสีน้ำหมึกของ Pelikan มากกว่าก็เลยใช้น้ำหมึก Pelikan นะครับเป็นน้ำหมึกInk for Fountain Pen นะครับอย่าใช้ผิดประเภทนะครับปากกาพัง ปากกาหมึกซึมนะครับ Fountain Pen ก็ต้องใช้ Ink for Fountain Pen นะครับเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยปากกาพังนะครับไปใช้น้ำหมึกตัวอื่นเนี่ยมันจะมีพวก สารที่มีความกัดกร่อนจะทำให้ กลไกด้านในปากกานะครับติดขัดหรือถ้าตัวนิบปากกาไม่ใช่ทอง 14K จะเป็นแบบสแตนเลสชุบสีทองมานะครับ ใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะทำให้สีทองตรงนั้นนะลอกออกมาเลยนะครับแล้วก็จะเห็นเนื้อเงาๆของสแตนเลสด้านในนะครับ อันนี้สัมผัสการเขียนคือแบบว่าผมลากเฉยๆนะมันเป็น feeling ที่มันรู้สึกว่ามัน เพลิดเพลินกับการเขียนมากนะครับน้ำหนักปากกาไม่ได้หนักนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้เขียนโดยการนำปลอกมาสวมเพราะว่าตัวปากกาเนี่ยมันยาวเลย มือเราออกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องเอาฝามาสวมให้เกิดรอยด้านหลังของปากกานะครับ เป็นปากกาที่ เขียนแล้วให้อารมณ์ความรู้สึก วินเทจนะครับเหมือนย้อนยุคกลับไปนะครับ นี่นะครับเป็นปากกาที่ ถูกเก็บนอนกล่องมาเป็นเวลา30กว่าปีนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้น แล้วได้ถูกนำมาเขียนในคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เป็นอะไรที่ มัน สุดยอดมากๆนะครับความรู้สึกนี้นะครับแล้วก็เจ้าปากกาตัวนี้นะครับ ส่วนเรื่องราคาผมไม่ทราบจริงๆว่าราคามือหนึ่งของด้ามนี้เท่าไหร่แต่ผมได้มาในราคาที่ ค่อนข้างจะพิเศษนะครับ เป็น ปากกาหมึกซึม Pilot นะครับ Pilot 7000 วินเทจเลยนะครับ สภาพยัง แน่นปึกเหมือนใหม่ นะครับ แม้จะเป็นปากกาที่ผ่านกาลเวลามากว่า30ปีแล้ว นะครับ โอเคครับ ก็จบการรีวิวเพียง เท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ